โอ้อย่าให้เล่าเลยสมัยเด็กๆนี่เลย สุดยอดจริง มาแล้วก็โรงเรียนเลิกสามโมงเย็นเนี่ยมาดูเขาตั้งจอ อ่า เช้าบางคืนก็ไม่ได้กลับบ้านนอนเฝ้าจอหนังเลยเพื่อจะเก็บฟิล์มเอาไปส่องกระแดดฟิล์มที่เขาตัดตัดที่เขาฉายแล้วมันอาจจะตัดเป็นชิ้นๆโอ้โหไปส่องแดดดูว่าจะได้ซีนไหนจะได้รูปไหนแข่งกันบางคนก็ได้เป็นเมตรเลยเออนี่เดี๋ยววันนี้ก็ ขึ้นเป็นจอกระดก สมัยเด็กๆก็อย่างว่านะชีวิตคนเราก็ต้องดิ้นรนกันไป เก็บขยะขายก็มีอ่าเก็บเศษเขาเรียกอะไรไม่ใช่ขยะเนาะ ก็สิ่งที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเอาไปขายเพื่อเป็นเงิน ก็ทำงานบ้าง ทำงานบริษัทบ้าง แล้วก็ รับเหมาบ้างก็ ชีวิตก็ผกผันมาเรื่อยๆก็ ตอนนี้กำลัง เขาเรียกกำลังกลับมาในยุค ของหนังกลางแปลงกัน ตอนนี้ เขาว่าหาดูได้ยาก หนังกลางแปลงระบบ หาดูได้ยากแต่ว่าที่อึ่งทำได้ สมดังใจ อาจจะเป็นจอเล็กๆแต่ว่ามันเป็นความภูมิใจของ แล้วก็ใฝ่ฝันนักเด็ก เดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วยเขาน้องๆขึ้นจอดีกว่าเพราะว่าตอนนี้แดดแรงมาก ไป โอ้นี่ สมัยเด็กๆอย่างนี้เลยนี่ช่วยเขาขึ้นอย่างนี้ด้วยมีแต่ว่า ตอนนี้ระบบมันทันสมัยดูในมือถือดูในช่องภาพยนตร์ในมือถือนี่ สังคมก้มหน้ากันทุกคนแต่ว่าใครเคยมาดูหนังกลางแปลงแบบทิศอื่นอย่างนี้บ้าง เอ๊ะเป็นไงดูทีมงานขมักเขม้นมาก อ่า เป็นจอไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็ก ขนาดนี้กำลังสวย มีงานครั้งคราวใดอย่าลืมเรียกใช้ เอ็ม บี เอ็ม ภาพยนตร์ กลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานกฐินงานพระป่าโอ้โหเบอร์โทรเห็นเห็นเลยจะจะ เบอร์โทรนี่แล้วก็ชื่อ ภาพยนตร์นี่ตัดเองด้วยทำเองแต่จอนี่ต้องสั่งเขาตัดนะ <laughs> อันนี้ก็ใช้มาหลายงานแล้วอาจจะเป็นสีสันอาจจะ เปรอะๆบ้างนะครับเดี๋ยวเราเช็ดใหม่ก็สวยงามแล้ว ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ อยุธยาที่ดินเมืองเก่าแล้วก็ เอ็ม บี เอ็ม ภาพยนตร์ เรายังมีสาระดีๆสู่สายตาท่านผู้ชม แต่วันนี้เดี๋ยวช่วยเขาดึงจอ ก่อน คอยดูคลิปกลางคืนมีให้อีกว่าภาพจะคมชัดขนาดไหน ไปแล้ว